เอาละค่ะหลังจากที่กลายเป็นกระแสดราม่าหนุ่มกรรชัยฟาดเดือดฝากถึงพี่สาวตั๊กกรกนกตอนนี้ล่าสุดเพจดังเผยแล้วว่าพี่สาวของตั๊กกรกนกคือใครบอกเลยว่าว้าวสุดๆไปเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นประเด็นเดือดสุดๆเลยนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนั่นก็คือแม่ตั๊กกรกนกค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ล่าสุดไปออกโหนกระแสนะคะแล้วก็วันต่อมาเนี่ยทางทีมงานโหนกระแสเนี่ยได้โทรไปหาคุณแม่ตั๊กนะคะเพื่อที่จะขอยืมพื้นที่หน้าร้านทองนะคะเก็บบรรยากาศนะคะสำหรับการทำข่าวแต่แม่ตั๊กนะคะได้ฝากนักข่าวคนสนิทของพี่หนุ่มนะคะมาบอกว่าจริงๆรายการโหนกระแสเนี่ยที่แม่ตั๊กมาออกเนี่ยเพียงเพราะว่ายอด engage แม่ตั๊กดีค่ะงานนี้นะคะพอรู้ถึงหูพี่หนุ่มนะคะทำเอาพี่หนุ่มเนี่ยวีนกลางรายการเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยพี่หนุ่มบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการโหนกระแสเนี่ยมีมาก่อนที่แม่ตั๊กเนี่ยจะดังด้วยนะคะแล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าอยากจะเชิญแม่ตั๊กเข้ามาใหม่หรือว่าถ้าคุณกล้าเนี่ยคุณมาที่โหนกระแสได้เลยค่ะแล้วก็มีการบอกอีกนะคะว่าคุณฟังพี่สาวคุณจนพี่สาวคุณตอนนี้เนี่ยยังติดคดีอยู่เลยไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะผมรู้ว่าผมเป็นใครและนี่นะคะนี่ก็คือการวางบอมครั้งแรกนะคะของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะหลังจากนั้นนะคะพี่หนุ่มกรรชัยก็ไปนั่งอ่านข่าวที่รายการข่าวใส่ไข่ค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะพี่หนุ่มเลยเจาะลึกฝากถึงพี่สาวคุณแม่ตั๊กนะคะบอกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ผมรู้ว่าคุณคือใครแต่คุณอย่ามาสารแหน่เรื่องของผมเลยไปเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้คุณยังมีคดีติดอยู่เลยทำเอาประโยคนี้นะคะของพี่หนุ่มนะคะพร้อมกับท่าจุจุของพี่หนุ่มเนี่ยเป็นมีมทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะชาวเน็ตไม่พลาดค่ะอยากเผือกค่ะขอทำการบ้านแบบรัวๆเลยค่ะว่าพี่สาวของคุณตั๊กกรกนกเนี่ยคือใครค่ะ
พี่สาวอ่ะไม่ต้องสาระแน เอาตัวเองให้รอดก่อน หุบปาก เนาะให้มันเป็นเรื่องของทางฝั่งของเจ้าตัวเขาเองเอาตัวเองให้รอดก่อนคดีเราก็มีอยู่นะอย่าไปสาระแนเรื่องคนอื่นเขาอันนี้เชื่อผม
แต่ล่าสุดนะคะชาวเน็ตไม่ต้องไปเผื่อแล้วก็ไม่ต้องไปทำการบ้านแล้วค่ะเพราะว่ามีเพจใหญ่นะคะชื่อว่าเพจคุณโรสร้านทองค่ะได้ออกมาโพสต์ดังนี้ค่ะแม่ตั๊กแม่ไข่ไม่ใช่แม่กู EP 4 พี่สาวปริศนากลางรายการโหนกระแส 1 หลายคนสงสัยว่าพี่สาวที่โดนคดีพี่หนุ่มกรรชัยพูดถึงกลางรายการคือใครโดนคดีอะไรทางเราขอบอกตัวย่อนะคะเพราะก็กลัวโดนฟ้องชื่อย่อคือพพปโดยสามารถย้อนดูวีรกรรมคร่าวๆได้ในโหนกระแสได้เลยค่ะคือเป็นเจ้าของร้านเพชรพลอยทอง 18K และเว็บไซต์ขายหวยต่อมาได้มีการจัดฉากว่าดาราช่องมากสีตัวย่อวิอันนี้ประจานก่อนไม่พูดนะคะถูกหวยรางวัลที่ 1 จากเว็บไซต์ของตนพอเรื่องมันโดนบอสณวัฒน์แฉว่าจัดฉากลูกค้าที่เคยซื้อเพชรพลอยทอง 18K ไปก็เอาไปตรวจสอบจนปรากฏว่าเป็นของเกรดต่ำไม่ได้คุณภาพแบบที่โฆษณาเลยค่ะจนสุดท้ายก็โดนตำรวจ CID รวบไปแบบตึงๆตอนนี้ยังมีคดีติดตัวแบบที่หนุ่มกรรชัยว่านั่นล่ะเข้าตำราฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาเจอกันว้ายเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตนะคะก็อยากจะรู้ว่าอักษรย่อที่ทางเพจคุณรถร้านทองเนี่ยโพสต์คือใครสำหรับคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าเป็นใครคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับอักษรย่อที่เพจดังบอกว่าพพปคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเป็นใครเพราะว่าตัวประจักษ์เนี่ยไม่ทราบเลยนะคะว่าเป็นใครลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังขุดคุยถึงวีรกรรมของพี่สาวคนนี้อย่างหนักเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามเม้าท์ด้วยนะคะวันนี้ประจักษ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ